แฟรนไชส์ลูกชิ้นนิกุมาแล้วโอกาสทำเงินลงทุน 2,850 บาท รับของแถมกว่า 2,000 บาทฟรี กว่า 5 ปีที่ผ่านมาการคิดค้นอาหารแนวสตรีทฟู้ดที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างลูกชิ้นขึ้นมา โดยได้คิดค้นทดลองชิมและเริ่มทำแบรนด์ชื่อลูกชิ้นนิกุ ลูกชิ้นนิกุเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นเอง จึงสามารถคัดสรรวัตถุดิบและควบคุมคุณภาพให้สินค้านั้นได้มาตรฐานตลอดเวลา ปัจจุบันสินค้าในลายผลิตก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันคือลูกชิ้นเอ็นหมู ลูกชิ้นหมูล้วน ลูกชิ้นไส้อั่ว และลูกชิ้นคอหมูย่าง นอกจากนี้น้ำจิ้มลูกชิ้น นิกุยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเอง ตามสูตรลับเฉพาะของแบรนด์ลูกชิ้นนิกุ ภายใต้การบริหารงานของคุณนันทวัน มากกุลชร ส่วนด้านการบริการเราให้คำปรึกษาแฟรนไชส์กับผู้ที่สนใจอยากมีรายได้เสริม และผู้ที่อยากทำเป็นอาชีพหลัก ทั้งนี้ยังมีระบบโลจิสติกของเราเอง บริการจัดส่งครอบคลุมหลายจังหวัดทั่วประเทศ โดยไม่เสียค่าขนส่งใดๆ นี่คือจุดแข็งของแฟรนไชส์ลูกชิ้นนิกุ ผู้ที่สนใจเปิดในรูปแบบแฟรนไชส์โดยใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเพียง 2,850 บาท จะได้รับอุปกรณ์ในการขายรับของแถมสินค้ามูลค่ากว่า 2,000 บาท ให้กับผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์โดยในครั้งต่อไปแฟรนไชส์จะสั่งเพียงลูกชิ้นและน้ำจิ้มเท่านั้น หลังจากซื้อแฟรนไชส์ไปแล้ว ทางนิกุจะมีการติดตามสอบถามปัญหาและเข้าช่วยเหลือ มีการทำโฆษณาโปรโมทในพื้นที่นั้นๆ ในกรณีหาตลาดลงขายเพื่อให้ผู้ที่เป็นแฟรนไชส์ได้มียอดขายเพิ่มขึ้น นิกุยังคงพัฒนาเมนูใหม่ๆ เพื่อให้ทันกับเทรนด์ของอาหารประเภทสตรีทฟู้ดในอนาคตจะมีการพัฒนาในหลายๆ ด้าน ควบคู่กับการพัฒนาด้านเมนูใหม่ๆ และการขยายตลาดไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยการเปิดศูนย์กระจายสินค้าตามจังหวัดต่างๆ เพื่อง่ายต่อการสั่งซื้ออีกด้วย สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ลูกชิ้นนิกุโทร 055 020 412 Line ID nikumeatball Facebook @niku meatball
สร้างอาชีพ TV รายการดีๆ ที่จะทำให้คุณสามารถตั้งต้นอาชีพต่อยอดธุรกิจได้อย่างยั่งยืน อัปเดตข่าวสารอาชีพทุกวันผ่านเว็บไซต์ www.sangarcheep.com อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกโอกาสดีๆ ในการเริ่มต้นสร้างอาชีพของคุณนะคะ